โอ้วันนี้มาวัดนะครับ ไก่จะไปด้วยนะครับ จะไปกลับบ้านกับเรานะครับ วันนี้โอ้โห เป็นไงครับลูกพี่อ้าว
ไปไหน
เฮ้ย
ไก่ไปไหน
จะไปไหน
ไก่ไปไหนนะ
เดี๋ยวไปส่งหน่อยไปส่งก่อน
เออไปส่งไปส่ง โอ้โหเอา เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย
เอาเร็ว ไม่ออกก็ไม่ลงอ่ะ
นี่
มาที่วัดมาให้อาหารปลานะ แต่ไม่ลงนะ
โอ้โห
เออ เอาไปเร็ว
ขึ้นมาทำไม
ไปเร็ว เร็วมาส่งกันเนี่ย ไปเร็ว
จะไปด้วยอ่ะ
เออ
เฮ้ยจะไปด้วยไง
เฮ้ย
ที่บ้านโอ้ยที่บ้านไม่มีเล้าไก่เด้อ
เร็ว
ไม่มีที่เลี้ยง
โอ้โห เอาแล้ว
ป๊าต้องไปจับไก่แล้วงวดนี้
งวดนี้ สงสัยงวดนี้จะมาซะมั่งเนี่ย
สองเหรอ
รถเนี่ย
อ๋อเลขรถ
ดีใดเนี่ยอะจะไปด้วยเหรอ ฮะ
กดล็อกให้หน่อย
แม่ไปดูดิ <laughs> แม่
ขอไปได้ไหม
ไม่ต้องนะน้องภพโอ้ ไม่ยอมไปไหนเลย
นี่
เออ <laughs> ไปแล้วไปแล้วแม่ไปละแม่ไปถ่ายคลิปข้างล่าง
ลงไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว โอนไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้ว เอ้